บีบใส่กิน
เฮ็ดได้ ไปนั่น
กินน้ำอุ่นเด้
น้ำนาวฮะ
ขอเมื่อกินแหละ
นาว อันนั้นล้างลำไส้ได้
เออ มันดีได้กินบักนาวฮะจะต้มกิโลต้มน้ำเลยเอาขึ้นไปบีบใส่
เจ้ากินแบบมะนาวนะว่าจังจะชมโบนปันนี่
อืม
เออ
<laughs> จังว่าจังอุดมสมบูรณ์เดียว
เออ เนาะ
เออ
กินเสมอบ่ โอ้ ตู้เอาบทเรียนเด้อตู้เด้อ
<laughs>
เอาบทเรียนชาวชานเด้อตอนเช้าจะบีบมะนาวใช้น้ำอุ่นเลยเนาะ
เจ้าจะได้ตุ้ยเด้ เออแต่เจ้าจอยแบบซี่แหละก็เจ้าบ่กิน
ต้องเป็นน้ำอุ่นแมันบ่ น้ำสะอาดก็บ่ได้บ่ได้ว่าน้ำสะอาดนี่ธรรมดา
<laughs> ทั้งน้ำอุ่นอย่างเดียวเนาะ
เออเออ
ใส่เกลือบ่
บ่
ใส่ปลาแดก
จักน้อยนี่เท่ากัน อยู่บนนี่โทรมา
<coughs>
เจ้าเอาเช้าชันแล้วบ่เพราะว่าแล้วนี่ได้
เออ
มันบ่ถามดูได้น่ะนั่ง
บ่
เออ
อยู่นี่น่ะเห็นบ่ชาวอันบ้านอันนั้นมา
อืม
เจ้าเอาเลยบ่เช้าแล้วก็โทรไปใช้เราคู่มือได
เออ
ชาวบ้านนั้น
เรามักบ่
ฮะ
เรามักบ่
อันมักไผ
เอาเช้านั่นแหละโทรไปใส่หนุ่มอุบลนะไผหนุ่มอุบล
จักแล้วเช้าได้โทรไปใช้เราอันอยู่อันว่า
เออ
จะหนานี่
เช้านั้นมักเราบ่
ที่แม่นแล้ววะ
บ่
แต่น้อยเราโทรมาเว้านำดูแล้วเราเห็นชาวนั้นโทรไปแล้วชาวนั้นโทรมาหาข่อยเรา
อืม
เมื่อหนึ่งชามเถื่อชี้เถื่อโทรไปหาเรา
เรามัก คันบ่โทรพอเถื่อแม่นเราบ่มัก
โอ้คนเฮามันโทรหลายแบบใดโทรไปเล่นก็มีว่าโทรเลยมัก
ที่แม่นมักเล่าหั่นแหละ
ตอนนั้นเขาบ่กล้าโทรหากันแล้ว
เนาะ ถ้าบ่มักก็สิโทร
บ่มักบ่โทรได้เนาะฉันเห็นบ่คือชาวชันนี่
เนาะ บางทีมีเวียกมีงานก็มีได้
ชาวชันกับข่อยแล้วบ่เห็นโทรมาจากเถื่อ
แล้วบ่มีเวียกเว้า มึงนาวหมดจังน้อยมึงดูเราบ่โทรถามมึงเนี่ย
มีเวียกเราก็บ่โทร
มึงนาวตัวหมดจังน้อยตัวหมดแล้วบ่มึงนาวแล้วแหละ
<coughs>
สิไปลินน้ำวะ
มึงนาวยังมีอยู่แล้วบ่โทร
จังแล้วก็สิว่าได้
สิไปลินน้ำวะที่เราเงา
เออ
พอแห้งแล้วเพิ่นสิว่าทงนี่
ผมว่าก็จะคืนอยู่เจ้าว่าจะคืนให้จักหน่อย
มัดเดือนนี้ เอาจักแล้วกินคู่มือหมดได้
อืม
ไปส่งน้ำกินคู่มือเนาะ
เออ
หมดหลายคนเนาะ
อือ
บ่ห้องนอกบ่ก็ได้เทศไป
ธิดาได้มาอีกแล้ววะ
เออ เขาย่านมึงนาวหันมากบ่ทัน
<laughs>
สิสุกนำบ่ทันหั่นนะ
เป็นแล้วอยู่นาเจ้านะ
มันท่วมหาดอกนี่เลยเด้
บ่มี
อ้าวคือบ่เป็นอยู่นาเจ้า
บ่เฮิงดอก เดือนนั้น
เขาตัดแล้วต้นมันมาฮะมันเกิด
5เดือน
อ้าวตัด
แมง
6 มันก็สุกอีก
ให้ยัง
ดวงเจาะมันก็ตัด
อืม
บ่น้องสิไปหน้าจะให้ไปบ่
ไปแล้วทีมงานลงมาได้นัดกันไปกินก้อยกุ้ง
มือได้พร้อมนะ
ต้องตู้เนี่ยไปนำเนี่ย
มือได้พร้อมนะ
เอาสาวนางไปนำเนาะ
มือได้พร้อม
ไทยสาวนางจะเคยทายว่าสาวนาง
อืม บ่
ยังเนาะ
ฮะ
ยังบ่เคยถ่ายจักเทื่อ
สาวนาง สาวนางเจอกับ
เจ้าชันเจ้าหนุกไม่ไปบ่
ไปมาแล้วจ้ะว่า
บ่ได้ให้แต่เจ้าไปกับสนะ
ชุมนี้เขาเคยไปแล้วเขาโหและทาง
นั่นเห็นบ่เห็นบ่เราให้เลยเราให้แต่เจ้าไปเรา
เที่ยวทางแต่เป็นทอมบ่
ทางจะ
เอาเราว่าให้เจ้าไปเด้เราเว้า
เอา
อ้าวเขา
กินนี่
ค่อยกันเว่า
ตู้พายบ่ไปก็บ่คักใด
ให้ กับเราอีกคนก็ถามเราเช้าชันเช้าหนุกบ่ให้ไป
เราบ่ให้ไป
หมอลำมันมีแต่ตบ
บ่ค่อยให้ไป
ข่อยนี่เราบ่ให้ไป
บ่ ชนมาบ่ลำมีแต่ผู้หญิงมันผู้ชายบ่มีมันสิลำกันตอบกันได้บ่ เนาะ
ลำมันก็บ่เกี่ยว
กะลำบ่ตอบตี
มันก็บ่มีแล้ว
กันเลยเนาะ
ลำบ่ตอบตีมันก็ลำได้เบิดแล้วก็ลำบ่ตอบ
บ่ โอ้ยไผสิพังลำบ่ตอบกัน
โอ้ยพออันนั้นลำบ่พอบ่ฟังเขาก็พังอยู่หั่นแหละ
บ่ บ่พังดอก
มื้ออื่นนั่น
คอยให้ยางนี่ทำ
มื้ออื่นบ่ไปนะ
บ่มันมือไม้
มื้อสิไปดอง
ไปดองใช้นะ
ก่อนนัดกันหลายคนทีมงานไปหลายคน
ไปแล้วแหละเจ้าหลายคนเลยมื้ออื่นก็สิไปดอง
วันเสาร์วันอาทิตย์เด้อสิไปนำเด้อ
ต้องนัดกันคักแน่เจอนัดชะนางนำ
สิอันไปดองอันอยู่สนามไซมื้ออื่น
สนามชัยนี่
น่ะ
ไปแต่ดองคนอื่นบัดดองตัวเองบัดบ่ไปจากเถื่อ
ดองไผดอง พี่น้องบ่าวโทนบ่
เอา ไผสิเอาเนาะบ่มีผู้เอาก็บ่มีแล้วเนาะ ก็มีผู้เอาก็เฮ็ดแหละเนาะโอ้ย
บ่
บ่ยังหามา
ไปไง อ่ะคุยดูสาวสันกันนั่งมันนั่งไก่แท้
นั่งใกล้ประจำมันช็อตเราเห็นบ่ชาวนางมันก็โปบ
โพดโพนี่ก็ซ้ำสาวนางสองอะไรแบบนี้
อันนี้ก็ชาวชันก็สิโปบอยู่กับมันบ่เป็นแล้วเนาะ
อ่า
จักหน่อยไปนั่งใกล้ชาวชันเมื่อบาดเจ็บท้องน้อยผมไปกวดเบิ่งว่ามีลูกแต่เมื่อวันที่10พุ่นโย
อ้าว
มันก็บ่เป็นแล้วเนาะสัตว์สิมาเอาโทษกับข่อยบ่ได้เด้อสัตว์เอ้ยนั่นน่ะ เห็นว่านั่งใกล้กับ มีลูกโลดก็บ่ว่าติเนาะเฮ้ย
เอาก็เอาไปกวดบ่แล้วผู้ชายมานำกันนี่คันมันมีมื้อนี้อีกอะ เนาะ
เอาแล้วเลือดไผถึกแล้วก็แม่นผู้นั้นแล้วแม่นบ่
เอ อเลือดไปกับแม่ผู้นั้นแหละเป็นพ่อ
เดี๋ยวมันก็สิ
แบบพี่บ้าบ่เลือดผู้หนึ่งสิเอาผู้หนึ่งไปเป็นพ่อ
มันก็
เนาะ
โอ้ว่าบ่ได้แล้วอยากเอาโทษเนาะ
บ่ค่อยบ่เอาโทษค่อยเอาความจริงโลดก็บ่เอาโทษเอานี่ไป
บ่ดอก นั่งใกล้ซื่อก็มีลูกก็บ่ว่าแล้วเฮ้ย
เออค่อยเอาแต่ความจริงโลดค่อย ก็บ่เอาได้ว่าสิไปโกงกับผู้ใดผู้นี้บ่ค่อยบ่มัก
บ่มักนะ
มักแล้วคือมักเอาแล้วคือเอา
บ่ หากวดบ่ทุกคนบ่มีนั่นนี่เด้ฉัน
บ่มีแล้วก็ได้ก็บ่ได้โทษไผอีกเอา
ใครอยู่ดอก
ก็รับผิดชอบเอง
จับเอง
เออ
ไม่เลี้ยงเดี่ยววะ
เออ
เลี้ยงเดี่ยว
ก็เลี้ยงเดียวมาแต่ใดเลย บัดประชาเลี้ยงผู้เดียวย่านเพียง
เห็นบ่ชาวบ้านบ้านโคกแล้วว่าปีกายปีก่อนนี่ ไป
เฮ็ดหยัง
ดองบ่ไปดุนบุญเมื่อรถเมื่อยแม่เอาไปกวดอยู่ห้องหมอว่า
บ่แม่นไปบุญนั่นนะฮะ
อัน มีลูก3 เดือนแล้วฉันออกมา
เขาหยอก
ลูกคนยัง
เราก็บ่ชงใจนะใช่ชงใจอันไปบุญมือเดียวหัน
อัน บ่แม่นไปบุญอันนั้นหั่น
ไปหยังฉัน
คงไปหานอนนำกันบ่แม่นไปบุญคือข่อยไปบุญมานี่ผ่านมาจนเมื่อยบ่เห็นว่าข่อยสิมีลูก
เอ้าผู้ชาวนั้นเราว่าไปบุญ
เนี่ย
มาจะบุญนั่น
เว้าตัวแม่ว่าไปบุญนั่นนะก็บ่เอาอีกตัว ก็บอกว่าไปนอนกับผู้บ่าวก็ไปนอนกับผู้บ่าวโลดได้
จักหมอหยัง บ้านโพนนี่ว่าสิไปเบิ่งกรรมเอาสิเอาลูกนั่นนะเอาเถอะแม่มันบ่เอา
อืม
นี่เขาเว้านะบ้านโพนนี่บ้านโพนกี่มานี่
อืม
อืม
มันว่าพอสิไปเบิ่งมันว่าไปเบิ่งเอาลูกมันออกแต่ท้องแต่ใจก็สิเอาแม่มันเลยแต่งเอาเขาเลยเราบ่เอา ผู้ชาวนั้นบ่เอาอย่างนี้เขาเว้าดอก
สรุปแล้วก็นั่นแหละเป็นพ่อแต่ผู้สาวเขาบ่มักอันกินกันเวลาเมาซื่อเนาะ
อืม
ว่าคือก่อนนี่บ่ได้เมาข้อยก็เอาได้คันพ่อบ่เอาได้ผู้อื่นนี่พ่อ
เอาไผมันบ่เลือดมันบ่ถูกกันจักคน
เอา ตื้อก็เอาผู้ตื้อผู้แล้วเนาะ
ຄົນມາໃນນີ້ຫ້າຫົກຄົນ ບໍ່ມີຜູ້ຖືກຈັກຄົນ ບັດນີ້ເອົາໂທດກັບບໍ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ເອົາໂທດໃຜໃດ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາໂທດໃຜໃດ ຂ້ອຍຊື່ໂລດໄດ໋.
ເອົາ ມັນຖືກເລືອດຖືກກັນພຸ້ນແຫຼະ.
ເປັນອະໄລເອື້ອຍສັນມື້ນີ້ ອີ່ມແລ້ວບໍ່ ກິນເຂົ້າ?
ອີ່ມແລ້ວ.
ອີ່ມຢູ່ບໍ່?
ອີ່ມ.
ຢ້ານວ່າບໍ່ອີ່ມ. ເປັນไรຊະພໍ່ຕູ້ ອີ່ມຢູ່ບໍ່ ກິນເຂົ້າສີມື?
ທັງອີ່ມທັງແຊບມື້ນີ້ກິນ.
ວ້າ ທັງອີ່ມທັງແຊບເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍປານນີ້ໃດ.
ໂອ້
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງ
ບໍ່ ຢ້ານຕີບໍ່ເຫັນຕູ້ກ້ອນ ຊິຈັບ.
<laughs>
ປ້າ ຄັນມາຊຸມື້ນີ້ຍັງເປືອງເຂົ້າເດ້ເນາະ ເຮັດແຊບໂພດ.
ພໍ່ຕູ້ຕຸ້ຍຂຶ້ນກວ່ານີ້ເດ້ເນາະ ຄັນວ່າສາວສັນມາເຮັດໃຫ້ກິນທຸກມື້ນີ້. <laughs> ກິນອີ່ມນອນຫຼັບເລີຍ.
ກິນມື້ນີ້ກຸ້ມມື້ອື່ນ.
ວ່າໄດ້ກິນຄູ່ມື້ນີ້ກໍກິນອີ່ມນອນອຸ່ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ກິນອີ່ມນອນຫຼັບ.
ສາວສັນເມືອກໍເຫງົາໄດ້ເນາະ ພໍ່ຕູ້ເນາະ ບັດນີ້.
ເຫງົາແຫຼະ.
ກັບແລ້ວ.
ບໍ່ມີຜູ້ເວົ້ານຳເດ້.
ເພິ່ນຍັງເວົ້າວ່າເຂົາມີເມຍພ້ອມຈອມດອຍກໍພໍຢູ່.
ໂດຍ.
ເຂົາບໍ່ມີເມຍບໍ່ພ້ອມຈອມແກ້ວຢູ່ເວັນ ເພິ່ນວ່າ. ຄັນມີຄົບເບິດແລ້ວຢູ່ໃສກໍພໍຢູ່.
ໂດຍ.
ຄົນ
ເນາະພໍ່ຕູ້ ແມ່ນຄວາມພໍ່ຕູ້ວ່າ.
ມື
ຂ້ອຍດຽວນີ້ແຫຼະ ເມຍກໍບໍ່ມີແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມີແນວອື່ນ ເຂົ້າກໍມີ ພໍໄດ້ກິນ ຈະເອົາໄດ້ໃໝ່ນັ້ນ ອັນເຂົ້າກໍມີ ງົວກໍມີ.
ໂດຍ.
ໄຮ່ນາຕາກ້າ ເຮືອນຊານລານແປ້ນມີເບິດ.
ໂດຍ.
ຫາກບໍ່ມີເມຍ
ເນາະ.
ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເວົ້າວ່າ ເຂົ້າບໍ່ມີເມຍບໍ່ພ້ອມນັ້ນ
ເສຍແຕ່ໂຕນີ້ເດ້ເນາະ ພໍ່ຕູ້.
ຈອມແກ້ວຢູ່ບໍ່ເປັນນີ້ ຂ້ອຍນັ້ນ. ຕື່ນມາແລ້ວບໍ່ເຫັນໃຜແມ່ນບໍ່?
ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ແລ້ວພໍ່ຕູ້ເອີຍ.
ຕາບໍ່ເຫັນພີ່ຕີຕາບໍ່ເຫັນນ້ອງ ຢູ່ຜູ້ດຽວ ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດ? ຢູ່ກໍຢູ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ຢູ່ໄປຊັ້ນນີ້ ສືບມື້ສືບວັນໄປນີ້ແຫຼະ.
ກໍຢູ່ໄປແບບນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ໄປແບບນີ້ ຢູ່ແບບໃດແບບນີ້.
ພໍ່ຕູ້ກັບສາວສັນໃຜຊິເອົາກ່ອນກັນບັດນີ້?
ບໍ່ເອົາເດ້.
ບໍ່ເອົາບໍ່?
ໄປແບບຊີ້ເລີຍໄດ້.
ຢູ່ຄອງໂສດໄປເລີຍ.
ຄອງໂສດໄປເລື້ອຍໆ.
ໂອ້ ພໍ່ຕູ້ຄືຊິຖ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ຊັ້ນເນາະ ພໍ່ຕູ້ເນາະ.
ເຮັດໄດ້ກໍຖ້າເຈົ້າຊັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖ້າໃດ.
ຫາພໍ່ຕູ້ບໍ່ຖ້າ.
ຂ້ອຍເອົາຖ້າລາວໃນຊ່ອງເມຍເລີຍເດ້. ຖ້າເວົ້າກັນ
ເອົາຖ້າລາວບໍ່?
ເອົາເມຍໜຶ່ງກໍບ້ານອັນນີ້ເດ້ ຂ້ອຍເອົາ
ເນາະ ພໍ່ຕູ້.
ກໍປະແລ້ວນີ້.
ໂດຍ.
ປະແລ້ວກໍໄປເອົາອັນສາວອັນນັ້ນອີກເດ້.
ກໍປະອີກ ສອງເມຍແລ້ວນີ້.
ແລະສາວສັນນີ້ກໍຖ້າເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງ.
ສາວສັນກໍຖ້າເບິ່ງ.
ຖ້າເບິ່ງ.
ຫາກຈັກແນວນັ້ນ ລາວຈັ່ງຊິເຊົາເບິ່ງນັ້ນນະ. ຢ່າລາວລະ.
ເຈົ້າຢ່າເຊົາເບິ່ງບໍ່ໄດ້ຈັ່ງເອົາ.
ໄດ້ເນາະ.
ເຫັນບໍ່ຂ້ອຍໄປ ຂ້ອຍໄປຫາສາວອັນ ສາວຈັນທີເນາະ.
ຢູ່ໃສ?
ຕົວະ ແນວເບິ່ງນັ້ນ ຕູ້ພາຍນີ້ ອົກຫັກຈັກໜ້ອຍກໍອົກຫັກເລີຍນີ້. ແຕ່ບິດລາວວ່າຢາກໄດ້ອັນນັ້ນ ເອົາໄປໃຫ້ ຢາກກິນເຂົ້າປຸ້ນເດ້ລາວວ່າ. ຊື້ມາໃຫ້ກິນດີກວ່າເຂົ້າປຸ້ນ ກໍຊື້ໄປມື້ນັ້ນ ເທິງເຂົ້າປຸ້ນ ກໍເທິງຜັກ ແລ້ວກໍນ້ຳຕານ ຖົ່ວດິນ ແລ້ວລາວຢາກຜັກພັນເດ້ ໄປກັບປ້າໃຫ້ລາວ ແລ້ວກໍມາ.
ຜູ້ສາວມັກອີ່ຫຼີໄດ໋ໂຕ ຈົນເຂົາໄປນຳກັນແລ້ວໄດ໋.
ຜະລຶກເນາະ. ປ້າ ລາວມີຂອງດີຈັກນີ້.
ໄປນຳກັນໄດ໋ ອອກໜ້າ
<laughs>
ຜູ້ສາວກັບຕູ້ພາຍນັ້ນ ສາວບ້ານນັ້ນ
<laughs>
ຈຸເຮົາກັນ ເອົາ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຼິ້ນເດ້ ສາວມັກລາວເລີຍ ຮັກລາວນີ້ບໍ່ລົງຢູ່ໂຕນີ້.
ເພິ່ນກໍເລືອກຂອງເພິ່ນເນາະ.
ເພິ່ນກໍເລືອກຂອງເພິ່ນໄດ້ໂຕ.
ຍັງບໍ່ເຫັນລະເຕີງ.
ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ເຫັນລະເຕີງເລີຍນີ້.
ຄືເພິ່ນວ່າ
ແຕ່ລະໄປເຮືອນຂ້ອຍ
ໃຜຖືກຕາລາໃຜຖືກມືເນາະ.
ເລີຍ.
ແຕ່ລະໄປເຮືອນຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຫັນລາວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນເພິ່ນເລີຍບໍ່ເອື້ອຍສັນ?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ເຫັນໃຜ?
ເຫັນພໍ່ຕູ້ພາຍ.
ໂອ້ ລາວຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ ລາວຍັງມີບ່ອນໄປດອກ. ຄັນບໍ່ມີບ່ອນໄປ ຍັງກ່ຽວຫາເຈົ້າຢູ່.
ເອີ.
ມັນມີ ຍັງມີບ່ອນໄປແລ້ວເນາະໂຕ.
ບໍ່ມີກໍມັນຍັງບໍ່ໄປ.
ເປັນຫຍັງ?
ໄປກ່ຽວໃສ່ຊາວຫ່ຽວ. ວ່າຫັ້ນເຫັນໄປຫຼິ້ນນຳຊາວຫ່ຽວ. ສອງສາມເທື່ອພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ບັດເພິ່ນບັດລົງໄປອັນທຳງານຢູ່ອັດຕະປືບັດນີ້ ໄປກົ້ນມັນຕົ້ນ ທາງນີ້ອັນຕູ້ມີເຂົາໄປໃສ່ບັດນີ້ ບັດອັນຊາວຫ່ຽວບັດມັກຕູ້ມີບັດນີ້ ຢ່າແລ້ວເພິ່ນນະ ເພິ່ນເອົາໄປຫາເງິນມາວ່າຊິມາແຕ່ງອັນຊາວຫ່ຽວ. ມາຕູ້ມີເຂົ້າໄປໃຫ້ລາວມັກຕູ້ມີບັດນີ້ ອັນຊາວຫ່ຽວກໍດີ ມາບັດບາງກັນອີກບັດນີ້.
ໂດຍ.
ຜົນສຸດທ້າຍກໍຕູ້ມີກໍບໍ່ມັກ ວ່າໃຫ້ລໍອີກປີໜ້າອີກ. ເອົາ ລໍລົງໄປ.
ເພິ່ນຊິແວ່ບຸນບໍ່ເມືອນີ້.
ເອື້ອຍສັນແວ່ບໍ່ບຸນນີ້?
ຄືຄ່ຳເລີຍ.
ຄືຊິຄ່ຳໆແຫຼະຕິເນາະ.
ຊິຄ່ຳໆ ມີແຕ່ເວັນໄວ້.
ຄ່ຳກໍແວະເຂົ້າເບິ່ງໜ້ອຍດຽວ ຍ່າງເລາະໆເບິ່ງແລ້ວກໍມາ.
ປະສະ ໂອເຄເນາະ ເວລາມັນກໍຄ່ຳແລ້ວເນາະ ເອື້ອຍສັນເນາະ.
ເມືອບໍ່?
ຟ້າວເມືອລະບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍໆ ສະບາຍດີເດີ.
ຈະນອນນຳໂຕ.